โอเคผมกลับมาอีกครั้งสำหรับเกมเอ่อ Pixel X Racer นะครับ มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า กดตาร์ทเลย นี่ จี ที อาร์ ที่เราแต่งไว้ใช่ไหมวะ น่าจะเป็นคันที่ผมเคยขับนะฮะเนี่ย นี่เงินเก้าเก้าเหมือนเดิมมาเดี๋ยวเราไปซื้อรถดีกว่า มา เอาไป tuner Exotic Exotic นี่พวก สปอร์ต เอาคันไหนดีอะนี่ป่ะคันนี้ผมซื้อไปแล้วป่ะ ผมจำไม่ได้ผมซื้อไปอย่างวะ ไม่นานแล้วเกมเนี้ย New Rival Unlock เนี่ยคืออะไรวะ กิจกรรมใหม่ โอเค รถที่เรามีก็จะเป็น Car Storage นี่ เราซื้อเมื่อกี้เป็นคันนี้เนาะ มา เราจะไป เอาอันนี้ไม่ใช่ ผมใช้คันนี้อยู่นะ เราจะไปซื้อ ไม่ใช่ไปซื้อไปแต่ง เนี่ย modify เลย โอ้โหชุดแต่งอย่างเวอร์อ๋อ ซื้อเลย ซื้อเลยเหรอ ตัวนี้คือให้ซื้อเลยใช่ไหมอุ้ยชิป ผมจำไม่ค่อยได้แล้วมันสับสนกับเกมพวก Pixel Car อะไรเงี้ย เปิดเสียงก่อน ก็เปิดแล้วนี่ต้องใส่ปิดเสียงเพลงไว้มั้งลืม ซื้อเครื่องที่จำเป็นมา ว่ามันให้แต่งเยอะมากเลยไม่รู้ให้แต่งอะไรเยอะ <laughs> เอาเลยกันนะฮะ สีดำมา เบรกไอ้พวกนี้มันมองไม่เห็นนะมันอยู่ข้างในรถมันก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องแต่งหรอกมั้ง อันนี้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 คืออะไรอ่ะ โอ้ยใส่เลยสีดำ อันนี้คืออู้ใส่เลย สเกิร์ต เอ่อทรายดูโอ้สวยจัด สปอยเลอร์เหรอ ต้องใส่นะ โอ้โหอันนี้สวยมาก แต่ว่าผมชอบแบบเนี้ย แต่ว่านี่ก็สวยว่ะเอาเนี้ย โอเคประมาณนี้ เราจะไปขับเล่นกันนะครับ ผมได้ตั้งปุ่มไว้ยังว่าผมจำไม่ได้ครับ โอเคโอ้สวยจัดเลยอะรถอะไปจะมีโหมดอะไรอ๋อโหมดไรว่ามันคือโหมดเล่นออนไลน์เหรอ อ๋อ โอเค แล้วเอา street แล้วกันขับชิวๆนะ แล้วใครอยากเล่นโหมดอื่นก็ คือเอาเอาเอาเลนเดียวดีไหม สองเลน เอาเลนเดียว เอา auto แล้วกันนะ พี่เกียรสับเกียร์เองนะ เอานี่แหละ Japan นะสิแบบภาพสวยๆนะ มันแข่งรถ มันไม่แข่งรถนี่มา เดี๋ยวนะขอกลับก่อนเอ่อถูกโอเค manual เฮ้ยมัน manual manual กดผิด กดผิดกดผิดไปนึง auto โอเค Japan นี่ขับคนเดียวนะมาก็คือทำไมผมไม่เห็นภูเขาเลยภูเขาอยู่ตรงไหนวะ แต่เสียงรถเงียบมากเลยอะตอนเนี้ยโอ้ยนี่ไงภูเขามาแล้วอู้ Swipe up down switch อ๋อ ต้องเปลี่ยนเลนนะ พี่ตรงไหนวะผมลืมแล้วอ๋อนี่ไงสับตรงนี้ครับมันก็จะเปลี่ยนเลนให้ สวยงามมากเลยอะแบบ ไปชน นิดนึง <coughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นนะครับ ก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปหาเล่นกันนะ เกมนี้สนุกดีนะครับผม โอเค ใครชอบแบบสายแต่งรถนะ ก็คือลองไปเล่นเกมนี้ดูได้นะครับผม โคตรมันนะครับ แต่งสวยด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย วันนี้อาจจะเสียงแบบไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยสบายอยู่นะครับ ไปไปละ